ไม่ต้องรอ ไม่ต้องกลัว แค่ศรัทธาในความถูกต้องชัวร์มาจับมือร่วมกันไปให้ความยุติธรรมกลับมาได้ เคนโด้ช่วยด้วยพลเมืองอาสามาร่วมขับเคลื่อนไปพร้อมกันทั้งประเทศ เสียงของประชาชนจะดังไปทุกที่ให้ความจริงเป็นพลังเปลี่ยนแปลงชีวิต เปิดโปงเครือข่ายความไม่ยุติธรรม อย่าให้ใครมากลบเรื่องราวของเรา ถ้าเห็นผิดต้องช่วยกันส่งเสียง ให้ความจริงไม่จางหายไป ว่าเธออยู่ไหน ก็ร่วมมือกันได้ พลเมืองอาสาพร้อมสู้ไม่หวั่นไหว เพื่อความถูกต้อง เพื่อคนที่รอ ทุกเสียงของเราคือแสงสว่างที่รอ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องกลัว แค่ศรัทธาในความถูกต้องชัวร์มาจับมือ ร่วมก้าวไปให้ความยุติธรรมกลับมาได้ เคนโด้ช่วยด้วยพลเมืองอาสามาร่วมขับเคลื่อนไปพร้อมกันทั้งประเทศ เสียงของประชาชนจะดังไปทุกที่ให้ความจริงเป็นพลังเปลี่ยนแปลงชีวิต เปิดโปงเครือข่ายความไม่ยุติธรรม อย่าให้ใครมากลบเรื่องราวของเรา ถ้าเห็นผิดต้องช่วยกันส่งเสียง ให้ความจริงไม่จางหายไป เปลี่ยนแปลงชีวิต เปิดโปงเครือข่ายความไม่ยุติธรรม อย่าให้ใครมากลบเรื่องราวของเรา ถ้าเห็นผิดต้องช่วยกันส่งเสียง ให้ความจริงไม่จางหายไป เครือข่ายความไม่ยุติธรรม อย่าให้ใครมากลบเรื่องราวของเรา ถ้าเห็นผิดต้องช่วยกันส่งเสียง เสียง ให้ความจริงไม่จางหายไป เปลี่ยนแปลงชีวิต แปลงชีวิต ไม่ว่าเธออยู่ไหน ความไม่ยุติธรรม อย่าให้ใครมากลบเรื่องราวของเรา ถ้าเห็นผิดต้องช่วยกันส่งเสียง ให้ความจริงไม่จางหายไป เปลี่ยนแปลงชีวิต เปิดโปงเครือข่ายความไม่ยุติธรรม อย่าให้ใครมากลบเรื่องราวของเรา ถ้าเห็นผิดต้องช่วยกันส่งเสียง ให้ความจริงไม่จางหายไป ว่าแล้วจะไม่หยุดเดิน รวมพลังให้กองทั้งเมือง เคนโด้ช่วยด้วยคือเสียงของเรา พลเมืองอาสาพร้อมสู้ไปด้วยกัน